โอเคไหม
โอเค
Go go อย่าเข้าไปต้นไม้มาพายเรือตรงนี้ ไปเลยอย่าลืมเดี๋ยวตอนลงแก่งเอ็นตัวช้าๆไม่ต้องรีบช้าๆอย่าไปคู่กันไปทีละลำเป็นระยะห่างเป็นระยะไว้หนึ่งลำเรือ ดีมากดีมากสวยมากสวยมาก ระวังระวัง
เขาชนเรา ลงป่ะครับ
ลงครับ คอยไว้นะคอยไว้นะลำโน้นคอยไว้อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป จับพายไว้จับพายไว้ยื่นพายเขาจับไว้ นี่จับของครูด้วยแล้ว เอาไว้ดึงไปดึงไปเฮ้ย เราลงแพลำเดียวกันแล้ว <laughs> เราจะไปคว่ำด้วยกัน <laughs> มันหมุนแล้ว มันหมุนแล้วหมุนไปหมุนไปเลยเฮ้ยไปไปไปเรือหมุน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 เรือเชื่อครูครูไปคนเดียวเลยมามามา เอาไปเลยทีละลำ ทนติด ติดไฟ ออกมาออกมาออกมาเร็ว ตรงนี้ ลงตรงๆนะอย่าขวางเรือนะลงตรงๆเลยนะอย่าลืมเอ็นตัวด้วยล่ะ เอ็นตัวด้วยเอ็นตัวด้วยเอ็นตัวด้วย ระวังระวังระวัง เกาะเรือไว้พลิกเรือขึ้นมา หงายเรือขึ้นมา เอาทีละลำทีละลำเอาเกาะไว้เกาะไว้เกาะไว้ เกาะครูไว้ เอา เอาเดี๋ยวค่อยๆกระทบค่อยๆกระทบทบทีละหน่อย กระทบทีละหน่อย ใจเย็นๆ
สนุกอ่ะตกแล้วสนุกอ่ะ
ปัดไปดึงมาหน่อยแล้วไปดึงเข้ามากระทบถอยลงมาถอยลงมาเลย พุทธไปช่วยลำรถหน่อยแล้ว เอาขอสัญญาณนกหวีดให้ความช่วยเหลือหน่อย <laughs> นางเอกติดแกงนางเอกติดแกงพระเอกกำลังพายเรือไปช่วยแล้วโอเคไหมโอเคเราไปแล้วนะ ตามมา แซงไปเลยแซงไปเลย แก่งข้างหน้ามันจะมีโอกาสคว่ำอีกนะ ให้เรือตรงๆนะ โอเคไหมเรือตรงๆนะ พายไปตรงๆนะ ไปไปไป เอียงตัวไว้เอียงตัวเลยเอียงตัวเลย เอียงตัวไว้ มาช่วยครูหน่อย
มาช่วยเนี่ย
โอ้
ได้แล้ว
รับด้วยไหนจับด้วยจับด้วยโอเค ขอบคุณมากนะมันลึกกันเนี่ยนะโอ้โหมันไหลมากเลย จอดจอดจอด ไม่ได้ขึ้นท่าโน้นเหรอ ไปไปไปขึ้นท่าโน้นนะไอ้กีดมาแล้ว คายักดียังไงหนึ่ง
สนุก
สนุกอ่าสนุกโอเค
Exercise Exercise Exercise
เห็นธรรมชาติอ่า
Exercise
อ่า exercise อ่า เปียกอ่าอะไรอีก
จมน้ำ
จมน้ำโอเคได้อะไรอีก
สนุก สนุก
มาฝึกไปแล้วอะไรอีก
ขอความช่วย
ขอความช่วยฮะเออทีมเวิร์ค
สมาธิและสติ
สมาธิและสติใครยังไม่ตอบคนเดียวยังไม่ตอบคนเดียวแล้วใครตอบดีที่สุด พัดตอบว่าไง
จริงเหรอ
เดี๋ยวนะโอเคใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ คายักน่ากลัวไหม ไม่น่ากลัว
นิดนึง
รู้เปล่าว่าทีแรกพวกเรายังไม่ถนัดใช่ไหม ยังไม่ถนัดยังไม่ familiar with คายักใช่ไหมแต่สุดท้ายพอปลายปลายเราเริ่มไงเรา control มันได้ใช่ไหมเรา control มาได้แล้วใช่ไหมปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ใครโดนกิ่งไม้บ้าง
โดน
โดนตรงไหนโชว์แผลหน่อยโชว์แผลหน่อย
โดนตรงตรงนี้อะค่ะ
อ๋อนิดนึงนิดนึงใช่
แต่แต่ แต่ไม่มีแผล
ไหน อันนี้โดนเปล่า ใช่ไหมไม่ใช่เยี่ยมมากเรือใครคว่ำบ้างยกมือ
เฮ้ย
จริงเหรอออกคว่ำไอ้ปอกคว่ำเออใช่
ติดเกาะความพร้อม
เหรอที่ไม่คว่ำเหรอ
ติดเกาะแต่
เหรอไม่คว่ำเหรอเฮ้ยเออใช่คว่ำตอนไหนมาที่สุดตอนลงแกง
ตรงลงแก่งอะมันทำไม่ได้คว่ำตอนลงแก่งหนูติดเกาะ
นี่ มีใครกินน้ำเข้าไปบ้าง
เออไม่ได้กินแต่มันแค่เข้าจมูก
เออ เอาอีกไหม ใครที่เอาขอเสียงกรี๊ดได้ นี่เป็นวิธีการเคลียร์หูที่ดีที่สุดขอเสียงกรี๊ดเข้าไปน้ำออกออกมา
อะไรเชื่อ
ติดตามชมรายการแสงเด็กตอนต่อๆไปได้ทุกวันอาทิตย์ เวลา เก้าโมงเช้านะคะ หรือใครเปิดมาดูไม่ทันรายการ ก็สามารถติดตามชมย้อนหลังกันได้ที่ช่องอมรินทร์ทีวี ทุกวันพุธเวลา ห้าโมงเย็นค่ะ และ ยูทูบ ดอท คอม สแลช แสงเด็ก The Little Sunshine Club พูดคุยติชมรายการและเพื่อนๆแก๊งแสงเด็กกันได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช แสงเด็ก The Little Sunshine Club ค่ะ
Amarin Tiwi.